วันนี้นะครับช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาชมว่าที่ฟาร์ม The Great Crossbreed ครับตอนนี้นะครับมีปลาตัวไหนที่ The Great Crossbreed กำลังปั้นอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมกันนะครับเดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดยหลอดไฟ แอล อี ดี ที สิบ Aropat ที่จะช่วยทำให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยน และยังมีคุณสมบัติในการ tanning ผิวปลาที่จะทำให้สีผิวของปลาแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากใครยังไม่เคยลองใช้สั่งเลยครับที่ Aropat
มาครับก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาชมว่าตอนนี้ The Great Crossbreed นะครับมีปั้นปลาตัวไหนอยู่บ้างนะครับนี่ฮะมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยอันนี้ก็หลังจากที่เราให้อาหารเนาะเป็นไรทะเลนะครับไรทะเลสดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวแรกนะครับที่เราจะพาทุกคนมาดูว่าเรากำลังปั้นอยู่นะครับเจ้าตัวนี้เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับนี่ตัวนี้ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสักสามนิ้วนิดๆนะครับนี่แดงทั้งตัวนะครับจุดเด่นที่สุดของเจ้าปลาตัวนี้ก็คือมุกที่หัวนะครับมุกมันจะแบบขาวเงามากนะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เราก็เดี๋ยวเราต้องไล่แล้วก็ปั้นให้มัน firm กว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็พอ body มันกว้างเนี่ยความสวยของปลามันจะชัดกว่านี้มากนะครับนี่สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่เรากำลังปลุกปั้นเขาอยู่นะครับอยากจะให้สวยขึ้นนะครับก็เดี๋ยวใครติดตามนะครับก็รอได้เลยรอชมได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้พัฒนาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ที่เรากำลังปลุกปั้นอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ขนาดตัวของเจ้าปลาตัวนี้นะครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก สามจุดห้า นิ้วนะครับจุดเด่นคือมุกแล้วก็เครื่องเนี่ยของเจ้าปลาตัวนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็เต็มมากๆนะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญคือมุกเข้าหน้าด้วยมุกเข้าปากด้วยนะครับนี่ความคาดหวังที่เราอยากจะปั้นเจ้าตัวนี้ขึ้นมาก็คือเราอยากจะให้หัวครับมัน firm กว่านี้นะครับมันใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ดู drop ๆไปหน่อยนะครับก็ต้องหมั่นถ่ายน้ำนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดของอาหารของอาหารปลานะครับนี่สำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนี่เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างคลึกมากๆนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง อีกเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้นี่ขนาดตัวของเจ้า เอฟ สอง ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วแต่ยังไม่ถึง สี่ นิ้วอะครับประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะครับหัวใหญ่นะครับสีนะครับตัวนี้จะออกไปทาง base two-tone นะครับจะเป็นปลาเน้นหัวใหญ่แล้วก็ base สีเป็น base two-tone นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนี่หัวใหญ่มากนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็เสริมในส่วนของอาหารเร่งสีนะครับก็คือจะเน้นไปทางตัว ซี แซด Two Tone นะครับที่เป็นอาหารเร่งสีสำหรับปลา Two Tone โดยเฉพาะเพราะว่า ในเรื่องของหัวเนี่ยผมคิดว่าโอเคแล้วผมพอใจแล้วแต่ว่าต้องเสริมในเรื่องของสีนะครับให้มันสดแล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู Flower Horn กันบ้าง นี่อันนี้ก็จะเป็น Flower Horn นะครับชุดใหม่ที่ที่เราเอาขึ้นมาวิ่งตู้นะครับตัวนี้ก็เพิ่งให้กินอาหารนะครับก็ นี่กินอิ่มเลยนะครับ หัวใหญ่นะครับมุกหัวสวยเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น body แบบทรงกระชับกระชับ นะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นปลาสายเลือด Flower Horn เนาะขนาดตัวอยู่ประมาณสัก สามจุดห้า นิ้วนะครับนี่ body จะแบบทรงกระชับกระชับหน่อยไม่ใช่ short body นะครับ มุกหัวนะครับสวยเลยนะครับ marking ข้างตัวเป็นเส้นตรงนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Flower Horn ที่เราปั้นเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันอ่าตัวนี้ นี่ เจ้าตัวนี้จะเป็นปลาถ้าทุกคนแบบใครที่เคยเลี้ยงปลาแบบมานานพอสมควรนะครับจะได้ยินสายปลาสายหนึ่งที่ชื่อว่ากำหมาเหล่า นะครับตัวนี้เป็นปลากำหมาเหล่านะครับ นี่จะแบบ จุดเด่นเขาคือเรื่องของมุกนะครับมุกเขาจะค่อนข้างสวยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ กำหมาเหล่าเนี่ยปัจจุบันอ่ะคน breeder นะครับนักเพาะพันธุ์อ่ะนิยมเอามาเป็นตัวตั้งต้นตัวตั้งสายของการพัฒนาปลา เอฟ สอง นะครับเพราะว่ามันจะส่งในเรื่องของมุกแล้วก็ body นะครับให้กับ ให้กับลูกปลาได้ดีนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกำหมาเหล่านะครับเนี่ยดูมุกที่หัวครับ สวยมากๆนะครับอันนี้ก็เราก็ปั้นไว้อีกหนึ่งตัว นี่มาดูตัวทีเด็ดกัน เจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวทีเด็ดของ The Great Crossbreed ในตอนนี้นะครับนี่ เจ้าตัวนี้ อ๋อ ยังไม่เคยตั้งชื่อนะแต่ว่าพอ เออพอมาดูหน้าตู้วันนี้แล้วผมรู้สึกคิดถึงเจ้าหมูเด้ง เดี๋ยวตั้งชื่อว่าหมูเด้งดีกว่า นะครับเพราะว่ามันแบบเออดูน่ารักน่ารักนะกระชับกระชับ แล้วก็หัวใหญ่ๆ ดูทรงมันเห็นแล้วคล้ายๆหมูเด้งเดี๋ยวเรียกมันว่าหมูเด้งดีกว่านะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับตัวนี้ นะครับขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสักสามนิ้วนิดๆนะครับแต่ว่าหัวใหญ่เป็นลูกเลยนะครับ marking ข้างตัวนี่คือแบบดำเป็นเส้นตรงเป็นปลื้ดเลยถือว่าเป็นลักษณะที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ตาขาว ตาขาวเหลืองนะครับก็เป็นลักษณะที่ดีอีกเช่นกันนะครับมุกที่หัวก็ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องไล่ body ให้มัน firm กว่านี้นะครับเสริมอาหารสดนะครับให้ให้เขา firm กว่านี้แล้วมันจะสวยขึ้นนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมกำลังปั้นอยู่นะครับ ตัวต่อมา มาดูปลาลอกกันบ้าง นี่เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้เป็นปลาลอกนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นปลาลอกนะครับ สายเลือด เอฟ สอง นะครับ ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสัก สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วได้ นะครับ นี่ลอกค่อนข้างจะเคลียร์แล้วนะครับ body เริ่มกว้างแล้วนะครับ เริ่มสวยนะครับ หัวมาเป็นลูกแล้วนะครับ มุกหัวถือว่าสวยเลย เส้นใหญ่นี่ครับ ดูดูดู นะครับ มีความคึกด้วยนะครับ มีแดงบริเวณครึ่งตัวด้านหน้านะครับ แล้วท้ายก็จะออกเหลืองๆนิดๆนะครับ บริเวณหางเนี่ยจะเป็นสีเหลือง นะครับ เจ้าตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่า เออมันดูสวยดีแล้ว คือถ้าสมัยก่อนเนาะปลาแบบนี้ปลาลอกจะเรียกอีกอย่างว่า free marking ก็ได้เนี่ยมันจะแบบ มันลอกเอา marking ออกไปแล้ว mark ข้างตัวก็จะไม่มีนะครับ นี่โดยส่วนตัวผมชอบปลาลักษณะนี้ ทีนี้ตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาที่มันเป็นปลาลอกแต่มันยังลอกไม่หมด มันกำลังลอกนะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ มาเท้าความกันก่อน เจ้าตัวนี้เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับ ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันเปิดลอกมาสักระยะแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ลอกไม่หมด คือวิธีการดูอะครับทุกคนก็คือดูจาก เนี่ยชายน้ำปลายครีบหางอะครับ มันเริ่มแบบลอกเป็นเนื้อแดงๆเนี่ยครับ เนี่ยกระดำกระด่างข้างตัวอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าจะดูว่ามันลอกเคลียร์ไม่เคลียร์วิธีดูง่ายๆก็คือ marking ข้างตัวแถบดำๆมันต้องหมดไปนะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าลอกขึ้นมานี่ถือว่า เป็นปลาที่สวยมากๆหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรากำลังปลูกปั้นอยู่นะครับ นี่ นะครับ ก็ นี่เป็นตัวหนึ่งที่ ที่เรากำลังปั้นอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มออกหัวซ้ายให้เขานิดนึง โอเค มาตัวต่อไปดูตัวไหนดี ดูตัวนี้แล้วกันนี่ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เป็นปลาเนื้อ two-tone เนาะถ้าเกิดว่าใครตามเพจ อ่า The Great Crossbreed นะครับ ก็จะพอเห็นผ่านหูผ่านตากันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้มันค่อนข้างตื่น พอดีว่าเพิ่งย้ายตู้ขึ้นมาอยู่ตู้ สามสิบ ตู้วิ่งนะครับ เจ้าตัวนี้ body มันค่อนข้างบางไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องอัดด้วยอาหารสดนะครับ เสริมด้วยอาหารสดเพื่อให้ body มันหนาขึ้นเหมือนแบบคล้ายๆคนนะครับ เล่น weight หน่อยนะครับ เสริม body ให้มันหนาขึ้นนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาก่อนเขาตื่นนะครับ นี่มาดูตัวนี้กัน นี่ตัวนี้จริงๆอ่ะตัวนี้มันเป็นปลาที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ เนี่ย ความคึก body นะครับ สีสันเครื่องอ่ะ สุดยอดเจ้าตัวเนี้ย แต่ว่ามัน ข้อเสียนะครับ ข้อด้อยของเขาก็คือที่หัวมันแบบ หัวมันเป็นเหมือนหัวหัวของฮกลกซิ่วอะฮะ หัวมันเว้า หัวมันเนี่ยมัน มันเป็นทรงแบบนี้นะ เออ แต่ตัวนี้สวยมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่ที่เราชอบนะครับ นี่ อันนี้แค่โซนดูนะทุกคนแค่แค่แค่พาดูแบบโซนตู้วิ่ง ก็หลายตัวแล้วใช่ไหมตัวสวยๆ นี่มันพามาดูปลาที่กำลังจะลอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ทีเด็ด เจ้าตัวนี้เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับ ตาขาวด้วยนะครับ นี่หัวเป็นลูกเลย นี่หัวแบบเป็นหัวเห็ดเลยอะครับ ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสัก สามจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ข้างตัวเริ่มเปิดลอกแล้วนะครับ ตอนนี้เนื้อมันยังเป็นแบบ two tone two tone อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเออสวยมากนะครับ นี่นะครับอ่าเจ้าตัวนี้ทุกคนน่าจะพอเห็นผ่านหูผ่านตากันบ้างนะครับ ก็เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับ ตัวเนี้ยจริงๆตัวเนี้ยเลี้ยงง่ายมาก เพราะว่ามันมันสู้มือนะครับ มันไม่ตื่นมันไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ย้ายย้ายไปกี่ตู้กี่ตู้ก็คือไม่ตื่นไม่ drop นะครับ ตัวเนี้ยเลี้ยงง่ายนะครับ เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบเนาะเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ วันนี้วันพุธเนาะเดี๋ยววันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มันจะมีงานประกวดนะครับปลาหมอสีที่ฟิชวิลเลจเนาะที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เชิญชวนเชิญชวนทุกคนนะ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปชมปลาที่งานประกวดกันได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันที่งานประกวดนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ซี แซด Aqua Product อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี